ครับ สวัสดีครับ นี้จะพามาเบิ่งมาชมรถพ่วงข้างของช่างศิลป์ภูไทครับ รุ่นมินิรุ่นประหยัดครับ ไว้สำหรับพาลูกพาหลานขี่ดินเลาะบ้านครับตอนนี้ มีเบาะนั่งอย่างก็มีเบาะพิงนำครับ สีชมพูสดใสครับ รุ่นมินิรุ่นประหยัดครับ ราคาก็มีแพงครับตอนนี้ ราคาคุยกันได้ครับ สนใจติดต่อที่ศิลป์ภูไทครับ นี่ก็ภาพรวมครับนี่ กระทัดรัด ขี่ดินเลาะบ้านครับ เบิ่งเอาเด้อครับ รถพ่วงข้างของช่างศิลป์ภูไทครับตอนนี้ สีสวยสดใส มีหลังคาซาเล้งครับ รุ่นประหยัด แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ